ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องยายสิทธิ์แปดหลอดคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายสิทธิ์มีเรื่องเล่าวดีๆสิมาบอกมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะพี่น้อง ข่าวดีที่จะเว้าถึงนี่นะคะ เป็นข่าวดีของ AB พี่น้องคะยายสิทธิ์คือตื่นเต้นแฮงแท้เมื่อวานเนาะเห็นซอแอนอรดีค่ะ เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สด ค่ะ ออกมาไลฟ์สดนะที่นี่ จับใจความได้ค่ะพี่น้อง จับใจความประเด็นหนึ่งขึ้นมาได้ รู้สึก อ้วนๆพะนะค่ะ รู้สึก อยากกินแตะของสมๆพะนะค่ะ พี่น้อง แล้วรออยู่นี่แหละค่ะ พี่น้องว่าสิมีข่าวดีบ่ค่ะแล้วยายสิทธิ์ก็รอลุ้นคือกันเด้ค่ะว่า ข่าวดีที่สิเว้าฮอดนี่เกี่ยวกับ มาไปนอโลเล็กซันเด้เอ้าสาวสีสาวสี
ยาย ยายจะเว้าหยัง
จะไปหยัง มานี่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 มาซอยยายแหน่
โอ้จะโซหยังจะโซหยังยาย
มาเบิงมาเบิงนี่มาเว้าซอยยายเว้าข่าวแหน่
โอ้ค่ะยายยาย
มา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 จะว่าใส
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะมาใส มาแตาใส จะไปหยัง
เอามามอมอนี่แหละค่ะ มาหากินข้าวนำมื้อนี้แหละค่ะ
ข่อยบางคนขี้ข่อยลูกข่อยตื่นเต้นเมื่อวานเนี่ยสิเห็นซอแอนเพิ่นไลฟ์สดซะเนี่ยสาวสีความเป็นจริง
ค่ะ อ๋อ
ความเป็นมามันเป็นไปจังใด
เอา
ข่าวดีมาไปจังซี่แหม
ก็รอลุ้นรอลุ้นค่ะพี่น้อง
แม่นบ่
หยุดก่อนอ่ะ
เจ้าว่าเป็นจังไดสาวสี เอาความคิดเจ้าว่าน้องโรเล็กมาหรือยัง
โอ้แม่หนูก็ว่าแม่นแล้วเนาะ
เนาะ
พี่น้องซอแอนเลาก็แบบมีอาการแปลกๆมาตั้งแต่
แม่น
หลายมื้อที่แล้วก็เห็นเพิ่นเว้าอยู่ค่ะว่า เหมือนสิอยากกินแต่ของส้มๆ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าหน้าท้องนี่เริ่มมี
ค่ะ เห็นดอกว่า
เอาแม่
ว่า
แล้วอีกอย่างค่ะ เดือนนี้นะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าผู้หญิงคนเฮาเนาะผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
จะมีรอบเดือน แล้วก็จะเป็นรอบเดือนที่เรานับวันได้
ใช
ก็คือว่า
่
เดือนนี้วันที่เท่านี้เท่านี้นะพี่น้อง
อ่ะ
แล้วเฮาก็สิฮู้
แม่น
ว่าเจ้าของท้องหรือบ่ท้องน่ะโดยการนับประจำเดือนของตัวเองนะคะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
พี่น้อง แล้วทีนี้เดือนนี้ก็คือยังไม่ถึงวัน
ใช่ไหม
ยังบ่ถึงวันแม่
อืม
ยังไม่ถึงวันที่ต้องเป็น
ต้องเป็น อ่า
หรือว่าสิบ่เป็นเฮาก็ต้อง
อ่า
นี่แหละ
รอลุ้นแม่นบ่
เออ เพราะว่า
สาวสีข่อยว่าบ่แน่ดอกอาจสิเป็น หรือจั่งใดอาจสิเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดของบอสบอยหรือเปล่า
นั่นแหละแม่
อาจสิเป็นของขวัญชิ้นใหญ่มหึมาหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่น้อง ซอแอนอรดีกับบอสบอยศิริชัยเพิ่นแบบ บ่เคยเฮ็ดให้แฟนคลับ FC ผิดหวังค่ะ
แม่นค่ะ
บ่ว่าเรื่องหยังแม่นบ่แม่ตั้งแต่เริ่มจิ้นมาเพิ่น
แม่มักเพิ่นชัดเจนคุณ
อา
ชัดเจนทุกเรื่องค่ะพี่น้อง
ชัดเจนค่ะ
แม้กระทั่งว่าการสิมีน้องนี่เพิ่นก็ชัดเจน
ค่ะ
คือเพิ่นมีแพลนไว้แล้วว่า
ชัดเจน
หลังจากแต่งงานก็พร้อมเลยที่สิมีน้อง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นพี่น้อง ถ้ามีก็เอาไว้นะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ได้ปรึกษาได้คุยกันตลอดว่าเราอยู่นำกันก่อนแต่ง
ค่ะ
เราแบบค่อยแต่งกันทีหลังก็ได้ ถ้ามีลูกมาก่อนก็เอา แต่ว่า
ก็ได้
แม่นแม่แต่ว่าเรื่อง
อืม
การเฮ็ดงานน่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดงานทุกมื้อทุกมื้อบ่ค่อยมีเวลาพักผ่อน
ค่ะ
ต่อให้จะ นับวันตกไข่แค่ไหนมันก็อาจจะติดยากหน่อยเนาะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นเนาะทำงานทุกมื้อแหมค่ะพี่น้องนอนดึกทำงานดึกทุกมื้อที่จริงการมีลูกนี่บ่แม่นว่าสิมีได้ง่ายๆเดะสาวสี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันต้องฟื้นฟูตัวเองสุขภาพให้พร้อม
ค่ะ
มากๆเด้อค่ะสำหรับคนที่สิมีเตรียมการสิมีน้องนี่ค่ะพี่น้องค่ะค่ะ
ค่ะ แฟนคลับ FC ก็ได้แต่หวังค่ะพี่น้องว่าสิเป็นความจริงในเร็วๆนี้ แต่ว่าซ้อแอนก็บอกอยู่เด้แม่ว่า
ลุ้นเดะ ว่า
ถ้าครั้งเนี้ยคือถ้าไม่ติดจริงๆ แล้วเรามีเวลาเขาจะปรึกษาแพทย์ทันที
อา
เพราะว่าย่ายายอยากได้แฝด
อืม อ๋อ
อ๋อ
ก็ดีเดะ
เออ
สาวสีข้อยว่าเนาะสมมุติเนาะ
ค่ะ
เป็นแฝดน่ะนะคือท้องเที่ยเดียวค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เลี้ยงพร้อมๆกันไปเลยค่ะพี่น้อง
ค่ะ อีกอย่างนะคะพี่น้องซ้อแอนอรดีกับบอสบอยศิริชัยเพิ่นก็คือไม่ได้ลำบากอยู่แล้วเนาะถ้าจะมีลูกแฝดนะพี่น้อง
คือสิเป็น แม่น คือความพร้อมเพิ่นพร้อมอยู่แล้วค่ะพี่น้อง
แม่นเขาพร้อมอีหลี
ค่ะ
สร้างอาณาจักรไว้เพื่อลูกนะคะบอสบอยศิริชัยแบบสุดยอดจริงๆค่ะพี่น้อง
เมื่อเร็วๆนี้คือได้ข่าวว่าไปซื้อบ้านในกรุงเทพไว้อีกแล้วสาวศรี
ค่ะ ซื้อบ้านไว้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าได้ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ่อยแล้วมีแต่เช่าแต่เช่าก็เลย
อืมค่ะ ค่ะ
คำนึงถึงอนาคตนะเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังปิดฤดูกาลก็จะได้อยู่กรุงเทพเกือบตลอด
อื
เพราะว่าได้เป็นพิธีกรเอยเป็นโค้ชคู่ค่ะของรายการหมอลำไอดอลนะคะ
ม โคชคู่
ที่จะเปิดออดิชั่นนะคะ ช่วงหลังปิดฤดูกาลนี้
อือฮึ
ก็เรียกได้ว่างานจะมีอยู่ที่กรุงเทพซะส่วนใหญ่ซื้อไว้ก็ไม่เสียหาย
ก็เลยตัดสิน ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นบ้าน
ค่ะ ซื้อเงินสดด้วยนะคะพี่น้อง
อืม ค่ะนี่เห็นบ่ค่ะ
เลิศอีตา
เป็นจั่งใดคะไอ้อิหยังเกาะกระแส
เซาสินสอดอะเต
เช่าสินสอดเป็นจั่งใดคะ
เออ
สยบไปเลยนะคะ
สยบไปเลยนะคะ ซื้อเงินสดค่ะบ่ได้ผ่อนแม้แต่บาทเดียวพี่น้อง
เงินสดด้วยค่ะ ค่ะ
สดๆไปเลยจ้า แล้วก็ได้เป็นเจ้าของทันใจไปเลยพี่น้อง
ค่ะ นี่แหละค่ะพูดถึงแอน
ระดับไอเขาเรียกว่าบอสบอยตอนนี้นะ เป็นนักธุรกิจนะ เป็นเจ้าพ่ออสังหานะเริ่มต้นการเป็นเจ้าพ่ออสังหาดีกว่าพี่น้อง
อา ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีทั้งโรงแรมที่กำลังสร้าง The Boss Green นะคะ แล้วก็เป็นบ้านจัดสรรนะคะ The Boss Home พี่น้องแล้วยังมีอีกกวินโฮม
ค่ะ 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 นั่นเห็นบ่ขยาย
นะ สร้างเรื่อยๆ
ออกไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
ค่ะ ทั้งเป็นมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะทั้งบอสแคร์
อา ค่ะ
และก็ล่าสุดพี่น้องเฮ็ดโลชั่นอาบน้ำมาเฮ็ดครีมอาบน้ำมา
ค่ะ
เป็นครีมอาบน้ำแบบตัวหอม
อาเห็นบ่คะ
แล้วก็ทำมาแค่ 1,000 ขวดก่อน
อื
เพื่อที่จะมาให้แฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยได้ใช้รุ่นแบบ
ม
limited ก็ limited
ค่ะๆ
พูดผิดนะ limited ก็คือเป็นรุ่นที่ทดลองใช้แล้วก็ถ้ากระแสตอบรับดีนะคะ เพิ่นก็สิเฮ็ดออกมาขาย
อา เป็นธุรกิจใหญ่โตขึ้นมาค่ะพี่น้อง
ค่ะ เป็นแบรนด์ของซ้อแอนนะนี่น่ะ
อื้อฮือ
เห็นบ่พี่น้อง
ถือว่าประสบความสำเร็จแรงคักเนาะ
ค่ะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
สำหรับคู่รัก
แม่นค่ะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแต่หมอลำนะคะ เพิ่นเฮ็ดแบบธุรกิจนำค่ะซ้อแอนอรดีก็ทั้งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะออร่าดีพี่น้อง
อืม อา ค่ะ
สิมาว่าเขาแบบ
เสาสินสอดได้จั่งใด
ไปเช่าสินสอดโอ้
งึดสมองเนาะ
เออเงินสมองเบิ่งงานเขาแต่ละมื้อเด้พี่น้องเบิ่งทิปเขาแหน
สาวสี เออ แม่นค่ะ
่ เก็บทิปอยู่มาลัยหน้าเวทีอีกโอ้ย
ผู้อั่นอยากสร้างกระแสปะ พวกนี้ ยายสิทธิ์ว่าแบบเบิ่งหมอลำบ่เป็นซะ ยายสิทธิ์ว่าสาวสี
เขาบ่ได้เอิ้นว่าคนมาเบิ่งหมอลำแม่
คนไปจับผิดหมอลำข้อยว่า
ค่ะ
เออ ไปจอบตั้งแต่วงนั้นวงนี้ไปจอบถ้าจับผิดเพิ่นแล้วเอามาเว้า โอ้ ข้อยงึดหลาย
ค่ะ
ปานนั้นว่าเจ้าของเป็น FC พู้นเด้อ
โอ้
งึดสมองเออ
ติเขาปานนั้นว่าเจ้าของเป็น FC หนูละศูนย์แหม
เออ เป็นตาหน่ายหลาย
เออ เพราะว่าถ้าเป็น FC จริงๆน่ะเนาะแม่เนาะเฮาก็ร่วมยินดีกับเรื่องที่น่ายินดีนะคะ
ค่ะแม่น
ร่วมส่งกำลังใจในเรื่องที่เขากำลังเป็นทุกข์
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
นี่แหละก็คือ FC ที่ดีเนาะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพลังบวกพี่น้อง
ค่ะ
ถ้าไปเบิ่งหมอลำก็ให้ไปเบิ่งแบบไปชมความม่วน
ไปเอาความม่วนความซื่นกลับบ้านค่ะ
ไป แม่น
บ่แม่นว่าไปจับผิดหมอลำแล้วกลับมาเว้าค่ะพี่น้อง
ค่ะแล้วพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่เปิดตัวแบรนด์นะคะสิเนหา
อา สิหนีหา
สิเนหาค่ะซอแอนอรดีนะคะได้เป็นพรีเซนเตอร์
อา ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างนะคะมันบ่งบอกความเป็นซอแอนบอกว่า
แม่น
ทั้งเป็นผู้หญิงที่สวยเหมือนดังดอกกุหลาบเนาะ
อา
นิยามของแบรนด์นี้ค่ะจะเป็นแบบนี้เลยพี่น้องแล้วอีกอย่างค่ะซอดอกไม้แม่
ค่ะ อา
ซอดอกไม้
เต็มเลย มันมีซ้อพิเศษบ่อยู่หั้น
มีมันก็มีแต่แม่
อยู่แล้วแม่นบ่
คนบ่มาดอกไม้ก็ต้องมาใหญ่กว่าหมู่ล่ะค่ะดอกนั้น
นั่นล่ะค่ะ โอ้อิจฉา <chuckles>
โอ๊ยเขินแทนน่ะค่ะ
เขินแทนค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก่อนสิแยกย้ายไปเฮ็ดงานก็ได้หอมแก้มแอบหอมแก้มอีกแล้วนะ
อืม เขาเอิ้นว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันสาวศร
มันเป็นการแสดงความรักค่ะพี่น้อ่ง
ี แม น
แล้วก็คืนก่อนนั้นที่ว่าลำเพลินนะคะน้องลำเพลินมาที่ว่ามาลำเพลินพงศกรน่ะค่ะ
อา อา
มารับเชิญนะคะพี่น้องก็มีช่วงหนึ่งที่ซ้อแอนอรดีกับบอสบอยศิริชัยน่ะเพิ่นขึ้นด้วยกันเพิ่นก็หลอยหอมเมียว่าซั้
ค่ะ เอ๊ย คักเนาะ
นเออ
จักแม่น คักแน่
เว้าเรื่องหอมแม่แต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสิมีดราม่าว่าขายกอดขายจูบขายหอม
เออ
AB
แม่น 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 อันนี้ drama กว่าสิผ่านพ้นมาได้เนาะสาวศรีเนาะ
เออ เออ
อันนี้เป็น drama หนักอยู่เดะค่ะช่วงหนึ่ง
ดราม่าช่วงหนึ่งเลยว่าขายแบบเหมือนกับว่าอั่น
ค่ะ บ่แม่นคู่รัก
แฟนคลับ
อา
หน้าเวทีก็แบบว่าจ้างหอม่
แม น
แล้วทีนี้ซ้อแอนก็หยอกกลับว่าเท่าใดคะจ้างหอมเท่าใดคะ
อืม เออ
เขาบอกว่า500ซ้อแอนก็เลยบอกเอามาเลยค่ะเอามาเลยค่ะก็ให้หอมคือพี่น้องค่ะมันเป็นการ entertain เนาะแม่เขาเอิ้นว่าการ
แม่นแม่น
entertain คนดูคนดูมักจั่งใดเราก็เฮ็ดแบบนั้นและอีกอย่างค่ะสองคนนี้เขาก็ปิ๊งปังกันอยู่แล
แม้
ว่
น
ถ้านั้นเขาบ่เฮ็ดแบบนี้หรอกพี่น้องจนว่าทุกมื้อนี้ลบทุกกระแสน่ะค่ะ
ผ่านมาได้ทุกกระแส
แม่นค่ะเป็นคู่รักคู่จริงฮอดคู่แต่งงานพี่น้องต่อไปก็เป็นพ่อแม่โรเล็กนี่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เออ
พ่อแม่โลเล แต่ว่ายังก็รุ่นแฝดอยู่เดะ
อา
ยายศรีอยากให้มีแฝดสิได้คู่กันอุ้มนั่นแหม อั่นปู่กับย่าก็ได้
ค่ะ
อั่น ทางย่าทางยายก็สิได้อุ้ม
ค่ะ ค่ะ
ทาง อั่น ไอ้ตากับยายก็สิได้อุ้ม
เออคือสิมีความสุขเนาะเออ
เออคือสิม่วนเนาะเอามาอยู่เลี้ยงหลานช่วยกันคือสิมีความสุขเนาะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องสุดท้ายแล้วก็
เออ
ต่อให้ซ้อแอนจะไม่ท้องในวันที่วันเกิดบอสบอย หรือวันปิดวงใจเกินร้อยพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เฮากะบ่ผิดหวังหรอกเฮายังมีความหวังอยู่ตลอดตลอดนั่นแหละเพราะว่าซ้อแอนก็ได้บอกแล้วค่ะ
ค่ะ แม่น
ถ้าไม่ติดจริงๆก็สิปรึกษาหมอปรึกษาแพทย์นะคะเฉพาะทาง
ก็จะปรึกษาหมอค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เนาะไม่กดดัน
ค่ะ
มีหรือไม่มีเราก็พร้อมที่จะติดตามซ้อแอนอรดีกับบอสบอยศิริชัยค่ะ
แม่นค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เฮาสองคน
ยายสิทแปดหลอดค่ะ
ค่ะ สาวสีเมืองเลยค่ะ ก็ภาวนาให้มาสักทีเถอะ
มาสักทีเถอะโรเล็กมาสักทีเถอะค่ะ
มาสักทีเถอะเนาะเออค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีข่าวหยังเพิ่มเติมเฮาก็สิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกแล้วกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ